อ่าสวัสดีนะครับ นี่คือรายการ คนล่าอวดผีนะครับ คนอวดผี คนอวดผี on crack นั่นเองนะครับ อ่า แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับคุณลิปเปอร์ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
เอ้ย what's up guys
What's up guy
สวัสดีชาวล็อกทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับใน
นี่คืออะไร
map Mansion หลอนนะครับ ก็ดูตรงกลางปุ๊บแม่งก็ error เลยนะครับ
เปิดมา
ช่างมันครับ
มาถึงก็ error เลยนะครับ
อ่าเราก็ let go เลยนะครับ โอ้เฮ้ย คุณจิมมี่เปิดดิผมกลัว
เตรียมความพร้อม อุ้ยเหี้ยมืด
เอ้ย
สัตว์
อะไร เปิดไฟดิเปิดมีไว้ทำอะไร กระดึบกระดึบเอ้ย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 
เจออะไรอ่ะเหี้ย
ใจโอ้โห เจอฟ้าซอมบี้
ห้องตาย
เฮ้ย เก็บแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับ เอ้ย เจอปืนไว้เจอปืน
เฮ้ย ขอ อุ้ยเหี้ย
เอ้ยตกใจ
เออ ดีนะครับเรา
เชี่ยแล้ว
ดีนะครับ เราไม่มีนะครับ มันเลย error อ้าวโหกู
เออ
bug เลยเนี่ย
อะไรมึงบั๊กเลยเหรอ ไม่บั๊กเว้ย อันนี้เขาไม่บั๊ก อันนี้เป็นแมป
ไม่ใช่ของของกูอะมันสีชมพูไง
เออของกูสีชมพู
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยเฮียตกใจ
สัตว์ตกใจหมดพ่องตาย
เชี่ยอะไรวะ
เหี้ยหลอนเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เอ้ยไก่เว้ยไก่ไก่
เฮ้ยเหี้ยกูกลัวอย่าหลอกกูเลย
เอ้ยเฮียกูตกใจเลยเมื่อกี้เอ้ยตัวอะไรอีกอะ
เฮ้ยเหี้ยไปหรือไป
เฮ้ย
โอ้โอ้ no โอ้ no no เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวชิบหาย
โอ้ยหลอนนะครับหลอน เฮ้ยมีสองทางว่ะไปทางไหนอะ
เฮ้ยเหี้ยข้างล่างมันไก่เต็มเลยแต่ไม่ไปทางนั้นตัน
โอ้ทางนี้ล็อกนะครับ
ล็อกนะ
ต่อไปเราก็อย่าล็อก เราก็ต้องไปต่อนะครับอ้าวเฮียติดติดติดอะไรอะ
มึงก็นั่งสิควาย
อ๋อต้องนั่งนะครับเฮ้ยเฮียตกใจเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเหี้ย สัตว์เอ้ยตกใจ โอ้โอ้ยโอ้ยหัวใจจะวายแม่งตอนนี้เท่าไหร่โอ้ยเหี้ย
โอ้ โอ้
อุ้ยไก่ไก่ไก่
เก้าเก้าอี้อะไรวะเก้าอี้อะไรวะเก้าอี้เก้าอี้เกมซอป่ะวะ
ไก่ เหี้ยไอ้สัตว์จะดันออกตาย
เฮ้ยมึงกูไปคนเดียวเอ้ยมีไก่มีไก่มีไก่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจนะครับโอ้ยโอ้ยเก้าอี้เกมอะไร
ไก่ เฮ้ยเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์เลว
เก้าอี้เกมซอป่ะวะ
เออเก้าอี้ซอเออ
ซอซอเกมโรคจิตอะ
เออซอ
เอ้ยเปิดประตูไปแล้วนะเดี๋ยวเจอไอ้ตัวไอ้ตัวแวบๆอีกโคตรโอ้ยไปแล้ว
ว้ายเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย เอา EarthSuckReed เหรอ
โอ้ยเหี้ยหลอนชิบหายแบบนี้แมนชั่นแมนชั่นหลอน
มึงอยู่ไหนครับเนี่ย เหี้ย
กูอยู่หลังน่ะ
อย่าให้กูน้ำสิกูกลัวเหี้ยเอาประตูปิด
กูป้องกันหลังให้กูป้องกันหลังให
กู้ห่วงทางด้านหน้า
มึงไป
เหี้ยเอ้ยสัตว์
เอองั้นกูไปเองก็ได้
เหี้ยมึงได้ยินเสียงไหม
โอ้ยต้องหยีตาเลยนะเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรมาไม่รู้โอ้ย
ว้า โอ้โอ้ เหี้ย
อ้าวติดเลยนะครับอ่าโนคลิปไปนะครับ
เอา อุ้ยเหี้ย
โอ้ยตกใจนะครับแค่ฟังเสียงก็รู้แล้วครับ
เฮ้ยหลอนยิบหาย
เอ้ยกูเปลี่ยนแมปดีกว่าไหมวะ
เฮ้ยไม่ทันแล้วมึงไป เหี้ย โอ้ยปาตามี่เหี้ยเอ้ย เฮ้ยแม่งน่ากลัวสัตว์
เอ้ย เอ้ยทางตรงนี้มันมาจากไหนอะตรงเนี้ย มันมีอยู่แล้วเหรอ
เออ
ใช่เหรอ เฮ้ยมึงไปดิไปก่อนกูดิ
มึงก็ไปดิเหี้ยไปก่อน
เมื่อกี้กูไปก่อนมึงกูยังเจอเลยเจอซะหลอนเลยอะ
ออกตายไม่เอา ไปไปไป
เนี่ย error มี error อยู่มี error อยู่
รายการรายการต้องดำเนินต่อไปนะครับ โอ้ยคนล่า
เราจะไม่กลัวเรามีการกานาเด้นนะครับกานาไอ้อะไรเอ้ยระเบิดตูม
คนล่าท้าผี เฮ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย อีเลวไปเถอะไปต่อไปต่อ
โยนระเบิดไปก่อนเผื่อมันจะโผล่มา
พ้องตาย
โอเค
เฮ้ยเหี้ยกูบัก ไอสัตว์ เฮ้ยบักอะ
โอ้ย
เข้าไม่ได้
เข้าได้เด้นั่งเด้ นั่งนั่งนั่งเออ มึงอะไป
มึงอะไป
ไม่ต้องมามองหน้ากู
อีเหี้ยแม่งเดี๋ยวแม่งโผล่มาไอ้สัตว์มึงอะไปก่อนกูเป็นตากล้องนะมึง
แต่ประหยัดไฟช่วยชาติ
กูเป็นตากล้องนะเออ
เออมึงก็มึงปากมึงตากล้องมึงต้องหลอนๆหน่อยเฮีย
ห้องตาย
เร็วๆดิไปดิ
เฮ้ย
เนี่ยมึงเห็นรอยเลือดปะล่ะ
เฮ้ยห้องอะไรอ่ะ
เอาไปดิเฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวหลอน
ไม่เอาเนอะ เฮ้ยเหี้ยมีคนนอนอยู่สัตว์ เฮ้ยกูกูจะกลับบ้านปล่อยกู
เออไปเถอะ ไปให้กลับเว้ยเร็วๆอุตส่าห์มาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยไป มึงจะไปไม่ไป
อุตส่าห์ล่าทับ
มึงไม่ไปกูจบรายการแค่นี้นะ
เอ้ยไม่เอาดิมันหลอนน่ะ
มึงมึงต้องหลอนก่อนกูเหี้ยทะเลาะกันอยู่ได้
เฮ้ยมึงเอาไปเฮ้ยมันเปลืองเวลานะเว้ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวคน เฮ้ยเดี๋ยวเขากด dislike เหี้ยไป
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้อ่ะเอาไปเอาเอาระเบิดไปเด็กก่อนอ่ะ
ฟองตาย
ไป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 ไม่มีอะไร
<laughs> ง่ายจังเลยเอาไป
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
<laughs> เฮ้ยตัวเหี้ยเลยอ๋อตัวเหี้ยบินได้ ไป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  ทางโลก
ตรงนี้มีฟ้าซอมบี้อยู่หนึ่งตัว
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยมีไก่ตกใจ แล้วก็แมกนัมครับไอตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรยืนอยู่เนี่ย
กูจะรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อไอตัวสแตงเกอร์ไอ้นั่นนะครับสแตงเกอร์ผม
ไปต่อเนี่ยครับ
โอ้รอซะมืดเลย คิวมันอ้าวหายหาย
เฮ้ย
แตงเกอร์หาย
เหี้ย
เย้ย
เหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์ อ่า
<laughs> ตั้งหลักก่อนนะครับตั้งหลักตั้งหลัก
รายการคนอวดล่าท้าผี
เอ่อ ไปดีไปดี
รายการคนอวดล่าท้าผีก็เจออุปสรรคหนักเลยนะครับ
คนอวดผี
ตอนนี้นะครับเราก็ขอจบรายการ
เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
อ้าวไว้เจอกันคลิปหน้าเฮ้ยไม่ได้เว้ยรายการต้องดำเนินต่อ เฮีย
เฮ้ย
ไปแล้ว โอ้อุ้ยเหี้ยพ่อมา
เฮ้ยคุณเอ้ยดี
เฮ้ย ดีเอ็นอ่า
เอ็น ดี เอ็น
รายการคนล่าท้าผีก็จบเพียงเท่านี้นะครับอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันมีอยู่ห้องนึงนี่เนี่ยห้องเอ้ยนี่ไงนี่คิวคิว
เหี้ย พ่องตาย R N แล้วนะครับ
ก่อน
R D
ก่อนจบนะครับขอฝากจากแมนชั่นหลอนก่อนนะครับ อาร์ พี จี ตูม
อ่ารายการมันต้องจบด้วย
พีจี
อาร์พี จี อ่า let's go บุ้ม
เอาระเบิดไปกินระเบิดไปกินระเบิดไปกิน
อ่าโชคดีชาวล็อกนะครับอ่า map นี้ก็เป็น
ระเบิดไปกิน
map ที่เร็วมากเลย มันเร็วทุก map เลยนะครับสงสัย
อ๋อแล้วพวกเรากลัวกลัวผีกันนะครับซะที่ไหนล่ะ
อ่าอ้าวเหี้ยใครอยากให้เราเล่น map อะไรก็ส่งคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ อ่า ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย
เฮ้ยกูอยู่คนเดียวด้านนอกอะเฮ้ย
เจอกันคลิปหน้า
หลบไป